มนุสฺสปฏิลาโภ การได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นลาภอันประเสริฐ พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงบอกไว้ว่า ให้ทำประโยชน์ของตนเสียก่อน แล้วจึงค่อยทำประโยชน์อื่น และต่อไปนี้ ธรรมะนำใจนำชีวิต กราบขออนุญาตนำธรรมะขององค์หลวงปู่ขาวอนาลโย วัดถ้ำกองเพล เรื่อง กรรมกับจิต มาให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับ อย่าตั้งอยู่ในความประมาท จงพากันสร้างแต่คุณงามความดี มีการให้ทาน รักษาศีล พวกฆราวาส ให้พากันรักษาศีลห้า ศีลแปด วันเจ็ดค่ำ แปดค่ำ สิบสี่ค่ำ สิบห้าค่ำ เดือนหนึ่งมีสี่หน อย่าให้ขาด ให้มีความตั้งใจ การเข้าวัดฟังธรรม รักษาศีลภาวนา อันนี้เป็นทรัพย์ภายใน เป็นทรัพย์ภายในของเรา ควรใช้ปัญญาพิจารณา ค้นคว้าร่างกาย ให้มันเห็นว่า ความจริงของมัน ตกอยู่ในไตรลักษณ์ ตกอยู่ในทุกขัง ตกอยู่ในอนิจจัง ตกอยู่ในอนัตตา มีความเกิดในเบื้องต้น มีความแปรไปในท่ามกลาง มีความแตกสลายไปในที่สุด อย่างนี้แหละ อย่าให้เรานอนใจ ให้สร้างแต่คุณงามความดี อย่าไปสร้างบาปอกุศล อย่าไปก่อกรรม ก่อเวรใส่ตน ผู้อื่นไม่ได้สร้างให้เรา คุณงามความดีเราต้องสร้างของเราเอง ตนสร้างใส่ตนเอง ผู้อื่นไม่ได้ทำให้ เมื่อเราเป็นบาป เราก็เป็นผู้สร้างบาปใส่ตัวเรา ความดีก็เหมือนกัน เราสร้างใส่เราเอง จึงได้เรียกว่า กุศลกรรม อกุศลกรรม สัตว์ทั้งหลายจะดี หรือจะร้าย จะเป็นคนมั่งคั่งสมบูรณ์ หรือจะเป็นคนยากจนข้นแค้นก็ดี เป็นเพราะกรรมทั้งนั้น พระพุทธเจ้าว่านั่นแหละ สัตว์ทั้งหลายเป็นแต่กรรม สัตว์มีกรรมของตน เป็นเพราะกรรมนั่นแหละ กรรมเป็นผู้จำแนกสัตว์ ให้ได้ดีได้ชั่วต่างๆกัน ขันเป็นผู้ทำกรรมดี มันก็ได้ความสุข ไปชาติหน้าชาติใหม่ ก็จะได้ความสุข ผู้ทำความชั่ว มันก็ได้ความทุกข์ มีอุบายเป็นที่ไป มีนรกเป็นที่ไป กรรมเป็นผู้จำแนกไป ให้ไปเกิดเป็นมนุษย์ ให้เกิดเป็นคนยากจนข้นแค้น มันก็เป็นกรรมของเขา ที่จะไปเกิดเป็นผู้มั่งคั่งสมบูรณ์ มีความสุขเอง อย่างนี้ไม่มี นั่นแหละบาป มันเป็นผู้แจกให้ไป ไปเกิดในแดนคนยากคนจน เหมือนกันนั่นแหละ กับคนที่ไปหาเจ้านาย เราต้องเสงี่ยมเจียมตัว เราต้องทำตัวอย่างไร จะทำท่าทางแบบไหน จะพูดอย่างไร ส่วนผู้ที่เข้าไปหาคนยากคนจน มันไม่ต้องสนใจอะไร ไม่ต้องมีท่ามีทาง มันเกิดอยู่ที่นั่น เราจะไปเกิดในที่ดีมันยากแล้ว บุญเราไม่ถึงเขา เราต้องทำเอา เกิดเป็นมนุษย์ เป็นสัตว์อันสูงสุด ก็เพราะปุเพกตะปุญญาตา บุญหนหลังมาติดตามตน ให้เกิดเป็นผู้สมบูรณ์บริบูรณ์ ครั้นเป็นผู้สมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว ก็ให้ตั้งตนอยู่ในที่ชอบ อย่าไปตั้งตนอยู่ในที่ชั่ว รักษาศีล ให้ทาน หัดทำสมาธิอย่าให้ขาด ศีลห้า ให้รักษาให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ศีลแปดให้รักษา ให้พากันภาวนา สมาธิไม่มีที่อื่น ให้นั่งภาวนา พุทโธพุทโธ ไม่ต้องออกเสียง ให้นึกอยู่ในใจเท่านั้น การภาวนาก็เป็นอริยทรัพย์ภายใน มันจะติดตามไปทุกภพทุกชาติ ติดไปสวรรค์ ลงมามนุษย์ มาอยู่ในที่มั่งคั่งสมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่ยากไม่จน ทรัพย์อันนี้ติดตามไป ไม่มีสูญหาย ตามไปจนสิ้นภพสิ้นชาติ หรือจนเหนื่อยหน่ายต่อความชั่ว เบื่อหน่ายไม่มีความยินดี ไม่อยากเกิดอีก ภาวนาไปภาวนาไป ก็จะไปสู่พระนิพพานตามเสด็จพระพุทธเจ้าก็สบายเท่านั้นแหละ คนเรามักอยากเกิดอยู่เสมอ ให้พากันตั้งใจ วันหนึ่งวันหนึ่ง เราจะนั่งภาวนา นั่งภาวนาก็ให้นั่งสมาธิ ตั้งกายตรง ดำรงสติ อย่าปล่อยใจ ให้ตั้งสติอยู่กับใจ ให้เอาพุทโธเป็นอารมณ์ ทีแรกว่า พุทโธ ธัมโม สังโฆ พุทโธ ธัมโม สังโฆ พุทโธ ธัมโม สังโฆ สามหนแล้ว จึงเอาพุทโธอันเดียว ทำงานอะไรก็ได้ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ทำได้ทุกอริยบท ได้ทั้งสี่อริยบท ยืนก็ได้ เดินก็ได้ นั่งก็ได้ แต่นอนไม่เป็นท่าเลย เอนลงเดี๋ยวเดียว หลับเลย เดินนั่นแหละดี นั่งกับยืนก็ได้ ได้หมดทั้งสี่อริยบท พากันทำเอา ความมีอัตภาพนี้ มันเป็นทรัพย์ภายนอก เงินทองแก้วแหวน บ้านช่องเรือนชานต่างๆ ที่หามาได้ ก็เป็นทรัพย์ภายนอก ติดตามเราไปไม่ได้ดอก เมื่อตายแล้วก็ทิ้งไว้ กายอันนี้ เมื่อตายแล้ว ก็นอนทับถมแผ่นดินอยู่ ไม่มีผู้ใดเก็บกระดูก ก็กระจัดกระจายไป กระดูกหัวก็ไปอยู่ที่อื่นกระดูกแขนก็ไปอยู่ที่อื่นกระดูกขาก็ไปอยู่ที่อื่นกระดูกสันหลังก็ไปอยู่ที่อื่นกระจายไปเท่านั้นแหละ คนเรามันกลัวตัณหามาก มันเชื่อตัณหามากคนหนึ่งหนึ่ง มีสองศาสนาศาสนาหนึ่งตัณหาและศาสนาหนึ่งเป็นศาสนาพระพุทธเจ้าเราเชื่อตัณหาชอบกันนักชอบบังคับเอาตีเอาลักเอาฉกชิงวิ่งราวเอา ตัณหามันสอนอย่างนี้ พระพุทธเจ้าบอกว่า ให้ทำมาหากินโดยชอบธรรม ให้เป็นศีลเป็นธรรม อย่าเบียดเบียนกัน แต่ตัณหา มันไม่อยากให้ฟัง มันเกลียดมันกลัวพญามัจจุราชพญามารก็เป็นผู้ช่วยมัน มันไม่อยากให้เราไปฟังที่อื่นให้ฟังมัน มันผูกใจเราไว้ครั้นจะดำเนินตามพระพุทธเจ้ามันก็ไม่พอใจพอจะรับศีลรับทำไมมันว่าอย่าไปรับมันอย่าไปทำมัน นี่ถูกใจมันเท่านั้นแหละมันสอนนะมันชอบอย่างนั้น ส่วนธรรมะของพระพุทธเจ้า ครั้นอุตส่าห์ทำไปปฏิบัติดีแล้ว เราก็มีสุคโตโลกสวรรค์เป็นที่ไป ทำความเพียรภาวนาหนักๆเข้า ก็ได้บรรลุพระนิพพาน กำจัดทุกข์ อันนี้ไม่อยากไป ไม่อยากฟัง ไม่เอาไม่ชอบเพราะฉะนั้น ต้องระวังกิเลสตัณหา ที่มันชักจูงจิตใจของเราไม่ให้ทำความดี อย่าไปเชื่อมัน พยายามฝึกหัดขัดเกลาจิตใจให้อยู่ในศีลในธรรม พระพุทธเจ้าท่านว่า ให้เป็นผู้ขยันในทางที่ชอบ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น แม้ในหน้าที่ของตน เป็นความบริสุทธิ์ผู้ขยันหมั่นเพียรนั่นแหละจะเป็นเจ้าของทรัพย์เป็นผู้มั่งคั่งสมบูรณ์มิใช่ว่าจะรักษาศีลภาวนาแล้วจะทำอะไรไม่ได้ มันไม่ใช่อย่างนั้นนั่นมันความเห็นผิดไป พระพุทธเจ้าท่านบอกให้ขยันหมั่นเพียร อะไรที่ชอบทำก็ทำได้ กลางคืนจนสว่างก็ทำไป กลางวันก็ทำได้หมดตลอดทั้งวัน ทำไร่ทำสวน ทำนา ทำสุจริตใจ ไม่เบียดเบียนใครเท่านั้นเพราะพระพุทธเจ้าให้หยุดไม่เบียดเบียนกันทำใจให้สะอาดวาจาให้สะอาดกายให้สะอาดอย่าให้สกปรกทำใจให้สะอาดคือให้หมั่นภาวนาให้เอาพุทโธนั่นแหละเป็นอารมณ์ของใจให้ตั้งสติทำไปทำไปใจมันก็สงบสะอาดและผุดผ่อง ให้พากันภาวนาไป วันหนึ่งหนึ่งอย่าให้ขาด อย่าให้มันเสียเวลาไป ภาวนาไป ชั่วโมงหรือยี่สิบ สามสิบนาที อย่าให้มันขาด อาศัยอบรมจิตใจของตน ทำมันไป ขัดเกลาใจของตน ใจมันมี โลภะ โทสะ โมหะ เข้าควบคุม ใจจึงเศร้าหมอง ธรรมชาติของจิตเดิมแท้นั้น เป็นธรรมชาติผ่องใส จิตประภัสสร เป็นของใสสะอาด แต่มันอาศัยอาคันตุกะกิเลส เข้าครอบงำย่ำยี ทำให้จิตเศร้าหมองขุ่นมัวไป เพราะฉะนั้น ให้พากันทำ อย่าประมาท อย่าให้มันเสียชาติ อย่าให้มันโศกเศร้าเป็นทุกข์ มนุษย์สปฏิลาโภ ความได้เกิดเป็นมนุษย์ เป็นลาภอันประเสริฐ ให้พากันทำ อย่าให้มันเสียไป วันคืนเดือนปีล่วงไปล่วงไป อย่าให้มันล่วงไปเปล่าประโยชน์ ภายนอกก็ทำประโยชน์ของตนนั่นแหละมันสำคัญ พระพุทธเจ้าท่านว่าให้ทำประโยชน์ของตนเสียก่อน แล้วจึงค่อยทำประโยชน์อื่น และนี่ก็เป็นธรรมะ ที่เข้าใจง่ายและลึกซึ้ง ของศิษย์รุ่นใหญ่ องค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่ขาวอนาลโย แห่งวัดถ้ำกองเพล จังหวัดหนองบัวลำพู และสุดท้ายนี้ ถ้าหากมีความผิดพลาด หรือขาดตกบกพร่องประการใด กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง ธรรมะนำใจนำชีวิต ขอฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ และถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบพระคุณครับ